สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าประสบการณ์หน้าพังเป็นสิวไม่กล้าออกงานค่ะทุกคน คือเป็นสิวด้วยหน้าหมองคล้ำด้วยผิวไม่สดใสผิวไม่อิ่มน้ำทุกคนเหมือนไม่เคยกินมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยผิวเนทเมื่อก่อนนะคะ คือเวลาเนทแต่งหน้าทุกคนหน้าเนทมันแห้งแบบแห้งกร้านมากๆค่ะทุกคนคือมันแต่งหน้ายากเหมือนผิวเราแห้งมากๆ ผิวเราแบบไม่สวย คือช่วงนั้นเนทท้อแล้วก็ความมั่นใจเท่ากับศูนย์เลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสตี้ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราจะมาเล่าประสบการณ์หน้าพังเป็นสิวไม่กล้าออกงานค่ะทุกคน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เนทเคยเป็นสิวแบบนี่ oh my god ทุกคนคือเห็นไหมคะว่ามันเป็นแบบผดเล็กๆ เต็มหน้าผากเลยค่ะทุกคน และเนทก็เคยเป็นสิวแบบนี่อีกเช่นกันค่ะทุกคนนี่คือเป็นแบบผดเม็ดเล็ก ๆ เลยค่ะทุกคนคือแบบนี่มีอีกนี่เห็นได้ชัดมากว่าเนี่ยเป็นแบบผดเม็ดเล็ก ๆ เยอะมากนะคะ ทุกคนเพราะเนทเนี่ยเป็นคนที่สิวขึ้นได้ง่ายมากค่ะ และช่วงนั้นนะคะ ทุกคนเนท fail จนไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าแต่งหน้าไม่กล้าจับหน้าตัวเอง คือมองแล้วแบบมันเครียดมันวิตกกังวลว่าทำไมหน้าถึงเป็นแบบหน้าเราถึงได้พังขนาดเนี้ยทุกคนจนเนทได้แบบว่ามีใครบอกเนทได้บ้างไหมคะ แบบวิธีรักษาแบบสิวผดอะไรเงี้ยเนี่ยเนทขอร้องเลยแบบใน IG ค่ะทุกคนคือแบบช่วงนั้นคือเครียดมากแล้วก็แบบไม่กล้าทำงาน ไม่กล้าแบบไลฟ์สดอะไรเลยค่ะ ไม่ได้แค่เป็นสิวอย่างเดียวนะคะ ทุกคนคือเนทอะยังเป็นผิวหน้าหมองคล้ำเหมือนคนแบบว่าโดนเล่นไสยศาสตร์โดนเล่นของอะทุกคนเนี่ยคือหน้าหมองคล้ำขนาดนี้เลยอะทุกคนดูสิคือมันแตกต่างกันมากคือเป็นสิวด้วยหน้าหมองคล้ำด้วยผิวไม่สดใสผิวไม่อิ่มน้ำทุกคนเหมือนไม่เคยกินมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยผิวเนทเมื่อก่อนนะคะ คือเวลาเนทแต่งหน้าทุกคนหน้าเนทมันแห้งแบบแห้งกร้านมากๆค่ะทุกคนคือมันแต่งหน้ายากเหมือนผิวเราแห้งมากๆ ผิวเราแบบไม่สวย คือช่วงนั้นเนทท้อแล้วก็ความมั่นใจเท่ากับศูนย์เลยค่ะทุกคน แต่ก็คือทำทุกวิถีทางแล้วนะทุกคนแต่ว่าสิวมันก็ไม่หายไปจริง ๆ ค่ะ ทุกคนค่ะแล้วทุกคนดูผิวเนทในตอนนี้สิคะโอ้โห แบบเนทมั่นใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนแล้วตรงหน้าผากที่แบบว่ามันเป็นสิวอะไรเงี้ยก็คือหายไปหมดแล้ว ตรงแก้มตรงอะไรก็คือแบบว่าหน้าแบบ อิ่มน้ำฟูสุดๆ ทุกคนแบบเนทออกงานอะไรอย่างงี้แล้วก็มีแต่คนทักเนทสวย10เต็ม10ไม่หักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วผิวหน้าที่แบบว่าแห้งกร้านเวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็คือหายไปเลยนะทุกคนสิวตอนนี้ก็คือไม่เป็นแล้วนะคะ หน้าแบบว่าเกลี้ยงสุดๆซึ่งเนทการันเตอร์ทูการันตีเลยนะคะ ว่าวันนี้เนทไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์หรือไม่ได้ทาอะไรบนหน้าเลยค่ะทุกคนมาแบบว่าหน้าสด สดแบบสดกว่านี้ก็แบบปลาในตลาดแล้วอะทุกคนคือมาแบบสดจริงๆค่ะทุกคนเนี่ยให้ดูเลยว่าไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะทุกคนยังไม่พอนะทุกคนเนทไม่ได้แค่ผิวหน้าดีขึ้นอย่างเดียวเนทจะให้ดูผิวตัวเนทเมื่อก่อนคือมันไม่ใช่แบบผิวไม่สวยนะแต่มันเป็นผิวสองสีที่แบบไม่ออร่าทุกคนคือเนทเป็นคนชอบสีผิวตัวเองมากแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นผิวที่แบบไม่ได้ดูออร่ามันเป็นผิวเหมือนแบบผิวคล้ำผิวแบบผิวไม่สะอาดอ่ะทุกคนแล้วดูผิวเนทตอนนี้สิคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจไหม มันแตกต่างกันมากเลยค่ะทุกคนซึ่งเดี๋ยวเนทจะมาเล่าให้ฟังว่าเนทเนี่ยไปทำอะไรมาบ้างค่ะก็คือมีหลายคนที่ทักมาถามเนทว่าทำไงดีให้ผิวดีขึ้นแบบเนทอะไรเงี้ยทุกคนคือเนทกินตัวนี้เลยค่ะนี่อาหารผิวนะคะกอรี่ค่ะทุกคนเนทบอกก่อนเลยว่าเนทเป็นคนแรกๆมั้งที่ดูช่องพี่นัตตี้นะคะทุกคนว่าแบบมันลดสิวได้จริงนะเราก็ไม่รอช้าเลยค่ะทุกคนเราก็กดสั่งเลยแล้วก็บวกมาเจอกับช่องพี่เชอรี่ค่ะทุกคนพี่เชอรี่นะคะเดี๋ยวเนทขึ้น IG พี่เชอรี่ให้ดูแล้วกันนะเมื่อก่อนอ่ะคือพี่เชอรี่อ่ะเขามีแบบปัญหาผิวแบบเราอ่ะทุกคนเป็นสิวต่างๆคือหนักมากๆนะคะทุกคนแต่ผิวพี่เชอรี่ตอนนี้คือแบบ มงหย่ามากค่ะทุกคน นี่ก็เลยไปกดสั่งมาเลยตอนแรกๆเนี่ยตอนสั่งแรกๆจำได้ว่าสั่งซื้อกับ Line Official ของแบรนด์ของทางแบรนด์เลยแล้วก็หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าสั่งกับตัวแทนก็ได้เพราะว่ามันใกล้บ้านเราดีอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆนะคะทุกคนเนทบอกเลยนะคะว่ายายน้องชมพูและยายน้องส้มเนี่ยเนทขาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนเป็นคู่ตัวป่วนของเนทจริงๆแบบเป็นโนหนึ่งแบบโนหนึ่งจริงๆที่สุดของที่สุดของเนทจริงๆค่ะคือเนทกินคู่กันมาโดยตลอดเลยและของหมดบ่อยมากเนททักไปหาร้านประจำก็คือแบบแม่หมดแล้วก็คือส่งมาเลยตอนนี้แบบห้ามขาดตอนก็คือเนทจะมากินเป็นตัวสีชมพูก่อนนะคะทุกคนนี่เลยซองสีชมพูนะคะโอ้โหเล็บเรายาวกว่าตัวนี้นะคะเนทจะกินเพื่อความปังค่ะทุกคนเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวกับผิวค่ะแล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มาจากปลา 100% มีโมเลกุลแบบเล็กมากๆสามารถซึมเข้าสู่ผิวเราได้แบบเร็วสุดๆเลยค่ะจะทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงและผิวนุ่มชุ่มชื่นเนี่ยภายใน7วันเลยแล้วเขาก็จะช่วยในเรื่องที่แบบว่าไม่ให้เรากลับมาเป็นสิวอีกผิวจะแข็งแรงผิวดูชุ่มชื้นลื่นเหมือนปลาในที่แบบว่ายน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะแล้วก็แบบออกแดดได้ฉ่ำมากนะทุกคนก็คือในถ่ายรูปลง IG เนี่ยมีแต่คนบอกผิวดีขึ้นมากใช้อะไรทำอะไรมานี่เลยจ้าไม่ทำอะไรกินนี่เลยจ้าอาหารผิวจ้ากอรี่จ้าแม่ อีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้เลยวิตซีซองส้มค่ะทุกคนเป็นมะเขือเทศอัดเม็ดนะคะความว้าวของเขาก็คือในหนึ่งแคปซูลเนี่ยเท่ากับมะเขือเทศ34 พอนด์ Oh my god ช่วยในเรื่องรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหรือแบบใครที่ไม่กินมะเขือเทศสดนะมะเขือเทศเนี่ยก็คือกินตัวนี้ได้เลยค่ะทุกคน1แพ็คเท่ากับ34ผลเลยนะทุกคนบอกเลยว่ากินง่ายเม็ดแบบกำลังพอดีเลยค่ะทุกคนนี่คือถ้าช่วงไหนที่เน็ตแบบเป็นสิวหนักๆนะทุกคนเน็ตก็จะกินวิตซีนะคะเป็น2แล้วก็คอลลาเจน4เนี่ยผิวเรานะทุกคนสิวที่ขึ้นเนี่ยจะแห้งไวภายใน7วันเดี๋ยวเนจะกินให้ดูว่าแบบชีกินง่ายจริงๆมันไม่ติดคอทุกคน เลิศและด้วยความที่เราแบบว่าเป็นลูกอีเรื่องมากเกิดมาเป็นลูกอีเรื่องมากกลัวกินแล้วแพ้อีกอะไรนู่นอีกแบบเอยว่าเหมียวกอยเนี่ยคือเนทบอกเลยว่าปลอดภัย 100% ไม่แพ้แน่นอนค่ะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องกลัวแพ้เลยเพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยมาจากธรรมชาติหมดเลยนะทุกคนแล้วก็ปลอดภัย 100% คือแบบมันสามารถขับออกทางปัสสาวะเราได้เลยอะค่ะทุกคนตั้งแต่กินมาตอนนู้นจนถึงตอนนี้เนี่ยร่างกายยังปกติอยู่เลยนะคะทุกคนก็คือไม่แพ้เลยกินแล้วแบบดีกูดมากแต่ใครที่จะซื้อนะทุกคนไม่ต้องทักมาหาเนทนะเนทไม่ได้ขายนะคะทุกคนถึงจะรีวิวแบบปันหนึ่งเป็นตัวแทนคนหนึ่งแล้วนะคะเนทก็แบบว่าซื้อตามตัวแทนที่ภูเก็ตพังงาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตัวแทนกอรี่เนี่ยเขามีเยอะมากเลยนะทุกคนไม่ว่าภาคไหนจังหวัดไหนนะคะเขามีหมดเลยค่ะแค่ search ใน IG นะคะว่ากอรี่เนี่ยก็คือมีแบบเยอะมากแบบแตกแตนสุดๆค่ะทุกคนลอง search หาดูกอรี่ค่ะเนทขอเตือนไว้ด้วยนะคะใครที่จะซื้อนะคะไม่มีนะคะใน Shopee Lazada คือไม่มีนะคะทุกคนคือมีแค่ในตัวแทนของเขานะคะแล้วก็ทางแบรนด์เขานะคะทุกคนคือใน Shopee Lazada ไม่มีนะคะแอดแอดกินแล้วระวังพังนะแม่ไม่ลดไม่ลดก็คือเนทบอกเลยว่าคนที่แบบมีปัญหาผิวแบบเนทเป็นสิวลองเปิดใจทานดูนะทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะทุกคนคือเนทเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นสิวเยอะมากๆแบบ tie-in ไปตอนแรกให้ดูแบบเป็นสิวผดเยอะมากคืออากาศร้อนก็ขึ้นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งเนทก็เลยแบบลองเปิดใจกินดูจากช่องพี่นัตตี้นะคะไปช่องพี่นัตตี้มาไงแล้วก็ช่องพี่เชอรี่นะคะทุกคนแล้วก็ซื้อมากินแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆเลยก็เลยกินมาตลอดจนตอนเนี้ยจนถึงตอนเนี้ยทุกคนก็ยังกินถ้าใครเคยดูใน IG Story เนทนะเนทเคยลงแล้วกินแบบสดๆให้ดูด้วยนะแบบว่าเนี่ยซื้อกอรี่มาทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็คือตอนเนี้ยเนทซื้อแบบมาตุนไว้เยอะมากดูสิก็คืออันนี้ซองที่กินหมดไปแล้วแล้วก็อันนี้คือซองที่แบบซื้อมาตุนไว้นะคะทุกคนก็คือเนี่ยถ้าของไม่ดีจริงอ่ะเราจะไม่ซื้อตุนไว้ทุกคนเพราะคือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบเนทขาดไม่ได้แล้วตอนนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบทำให้ผิวเราดีเราไม่เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคืออยากให้ทุกคนลองค่ะไม่เสียหายแน่นอนทุกคนลองไปซื้อดูกันนะคะทาง LINE Official ก็ได้หรือว่ากับตัวแทนก็ได้ค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยตัวแทนเขาแบบว่าแตกแตนมากมีทุกภาคทุกจังหวัดค่ะส่วนใครชอบคลิปนี้นะคะแบบปัญหาผิวต่างๆที่ทุกคนถามเนทมานะคะว่าทำไงให้ผิวดีขึ้นอะไรเงี้ยก็มาเล่าหมดเปลือกแล้วค่ะทุกคนว่านี่ก็กินคอลลาเจนกอรี่ไป นะคะ แบบว่ามีคอลลาเจนด้วย แล้วก็มีวิตซีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือน้องส้มและน้องชมพูของเรานั่นเองนะคะนี่สองตัวนี้เลยนะคะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วย แล้วก็ตอนนี้ใครที่มีปัญหาผิวนะคะ เกี่ยวกับผิวหน้าหรือผิวตัวนะคะเนทขอเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะคะทุกคนในทุกคนแบบว่าสู้กับมันอย่าพึ่งท้อเนทเป็นอีกคนหนึ่งที่เคยท้อมากกับผิวหน้าตัวเอง แต่ตอนนี้ก็คือได้กอรี่มาก็คือสู้สุดใจค่ะทุกคนแบบสู้สุดใจจริง ๆนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริง ๆนะคะ แล้วก็ลองเปิดใจกินดูนะคะทุกคนไม่เสียหายแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย